สวัสดีครับ ผม Oath จากช่องกูว่าดีครับ วันนี้จะพาไปที่ Arch Cafe ครับ มันมีคำว่าคาเฟ่ป่ะวะ เราไปโดยพี่แก๊ปครับ เลือกแกร็บแกร็บแก๊ปต้องเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า ร้านจะเป็นยังไงครับ
เหรอ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านอ่านว่าอะไรนะ อาร์คด้านหน้าผมเนี่ยเป็นปุณณวิถี ทางออกที่ 4 สังเกตง่ายๆเลยครับอยู่ติดถนนเลย ไปครับตามมา เข้าไปข้างใน มันอ่านว่าอะไรครับไอตัวย่อเนี่ยย่อมาจากคำว่า architect ใช่ไหมครับ Arch มี ch ด้วย ที่นี่อะไรอร่อยครับ
ทานกาแฟไหมคะ
กาแฟครับแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟขมเท่าไหร่ครับอะไรตี้ๆนะฮะ
Dirty latte ค่ะ
ลองก็ได้ครับ Dirty Latte
เป็นนมเย็นกับใส่กาแฟด้านบน
โอเคครับพูดได้คาปู คาปูครับอีกแก้วหนึ่งใส่ไส้หลำไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ครับ
สะดวกเป็นโอนจ่ายไหมคะ
จ่ายครับ
250 บาท
250 บาท
มาสั่ง
ครับ เขาบอกว่าที่นี่คนจะเยอะประมาณช่วงบ่ายครับถ้าใครอยากจะมาถ่ายภาพสวยๆผมแนะนำให้มาเช้าหน่อยนะ ไอ้ดำๆนี่อะไรครับเปื้อนเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ พอแล้วรอกาแฟครับ เราก็มาถึงข้างในที่เป็นมุมมหาชนเหรอของที่นี่ใช่ไหมครับระหว่างรอ น้องนางฟ้าของเราครับผมก็ลองเข้ามา survey แล้วก็หามุมเราจะมี topic หนึ่งก็คือมาที่นี่ถ่ายรูปยังไงให้ไม่สวยครับ ถ่ายยังไงให้สวยครับนั่นแหละเมื่อไหร่จะมานะใส่ทูพีซมาปะ ระหว่างรอเดี๋ยวเรา ผมไปถ่ายแฟนผมเล่นๆดีกว่าไป หาหมอไหม ตอนนี้น้องตูนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องตูนเขาก็แนะนำตัวในสไตล์ของเขาไปเลยครับ ว่าเขาชื่ออะไรก็ชื่อตูนแหละ <laughs>
หนูชื่อ Cartoon นะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงแรม Intercontinental Bangkok นะคะ
เดี๋ยวก็ตามมากันเพียบ
<laughs> มากันเยอะๆ ช่วงนี้
<laughs> ช่วงนี้เหงาช่วงนี้เหงา
ขาดแคลน <laughs> ช่วงนี้เหงานะคะ
<laughs> เพราะว่าโรงแรมเอ็นเตอร์คอนเขารับต่างชาติเป็นหลัก แล้วสายการบินปิดใช่ไหมก็เลยค่อนข้างเหงา
ใช่ ใช่
มาเล่นกันเถอะนะ
แต่ ใช่
เล่นเกมอะไรอยู่นะเมื่อกี้เห็นคุยกับ
Among Us
Among Us
ใช่
มันแปลเป็นไทยว่า
ก็คือกลุ่มพวกเราเนี่ยแหละ
หรอ Among Us กลุ่มของเรานี่แหละใครจะฆ่าเราใช่ไหม
<laughs> ใช่ ประมาณนั้นใช่ ใครจะฆ่าพี่จรินคนแรก
<laughs> วันนี้มาที่ร้าน อะไรนะมันออกเสียงว่าอะไรออกเสียงที่ถูกให้พี่ฟังหน่อย <laughs> พี่ก็ออกเสียงไม่ถูก
Arch
Arch
ใช่ประมาณ ไม่ชูดิ Arch
ต้องมี ch เขาบอก
Arch
Arch ต้องมีชูเอ้ยมันก็มีนิดๆอะถึงจะถูก
มันต้องออกนิดนิดนึง
นี่
<laughs> ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีอยู่ตรงนี้ คือคอนโดก็อยู่ใกล้ๆแต่ก็
มาไวมาก
ใช่มันอยู่นี่เอง ใช่ก็คือไม่รู้เลยว่ามันมีร้านคาเฟ่ดีๆอยู่ตรงนี้ถือว่าดีนะเพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนสาย
แต่
Cafehopping เหมือนกัน ก็คือชอบแบบชอบไปคาเฟ่
งานอดิเรกคือต้องไปคาเฟ่เลย
ต้องไปคือวันหยุดก็คือต้องหาคาเฟ่ใหม่
อย่างนี้สมัยก่อนพระรามเก้าคาเฟ่เคยไปไหม
ๆยังไม่หนูไม่ไปแถวนั้นน่ะ <laughs> เอาเหรอ <laughs> ตอนนี้นั่งรู้เหรอ
สมัยแบบอัดวิดีโออะ เดินทางสะดวกไหมคะนี่นั่งอะไรมาเมื่อกี้
เมื่อกี้หนูเดินมา
วิ เดินมาเลยอะ
เดินมา
ถือว่าใกล้มากนะ
ประมาณ10 นาทีได้
ทำไมเป็นนางฟ้าไม่บินมา
หน่อย ขอปีกหน่อยเร็ว
<laughs> นี่ซ่อนปีกอยู่นะเนี่ย
คุณจะไป
<laughs> ตูนจบคณะอะไรมานะคะ
หนูจบคณะมนุษยศาสตร์เอกการโรงแรม
เอกการโรงแรมอ๋อก็ตรงเนาะแล้วอยากทำอะไรอ่ะ
จริงๆหนูอยากเป็นแอร์แต่รู้สึกว่า
อยากเป็นแอร์ก็ดีนะเย็นดี
อืม
<laughs> เพราะอะไรถึงอยากเป็นแอร์
ถ้าอายุยังไม่เกิน รู้สึกว่ามันเป็นความฝันหนึ่งในตอนเด็ก
เป็นความฝันเลยใช่ไหม
ใช่ก็เลยอยากทำความฝันนั้นให้มันสำเร็จ
เฮ้ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่อยากเป็นอะไรอ่ะครูก็จะถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรตอบไปว่าเป็นอะไรก็ได้ครับที่ทำให้เรามีและครอบครัวมีความสุขพอแล้วแต่ถ้าถามว่าชอบอะไรชอบศิลปะยุคนั้นน่ะศิลปะมันต้องบอกว่ามันยากที่จะยืน
ใช่
เพราะว่าคนที่มีชื่อเสียงส่วนมากต้องตาย สมมุตินะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
สมมุติว่าเราทำงานอาร์ตอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งปึ้ง แล้วเรายังอยู่ เราจะไม่ค่อยดัง
เราต้อง
ยุคนั้นนะ
เข้าใจ
เราต้องตายก่อน แล้วกูจะเป็นไปทำไมวะก็เลยเป็นอะไรก็ได้ที่มีความสุขดีกว่า ผมจะไปถ่ายภาพน้องตูนครับเรามี topic ว่ามาที่นี่ถ่ายภาพยังไงให้ไม่สวยครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าไม่สวยหรือเปล่านะ ไป
เนี้ยหนูไม่ค่อยได้เพราะต้องฝั่งนี้ อ่านั่นแหละ
รู้มุมรู้มุม
เออนั่นแหละเออ ก็คือถ้าใครเป็นสายคาเฟ่หรือว่าเป็น Cafehopping นะคะ อย่าลืมมาร้านนี้นะคะร้าน Arch นะคะ มีทั้งน้ำมีทั้งขนมสถานที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ไกลจาก BTS มากนะคะ เดินทางสะดวกมากก็คือนั่ง BTS มาลงที่ปุณณวิถีนะคะ แล้วก็ออกทางออก4นะคะ แล้วก็มาทางรถยนต์ก็มาได้นะคะ ก็คือมีซอยให้จอดรถอยู่ข้างๆนะคะ แต่ก็เสียเงินแค่ 20 นะคะ ก็คือคุ้มรสชาติก็อร่อยมากนะคะ
การเดินทางก็สะดวกมากนะ ถ้าไม่ยึดติดนะ เรานั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยสะดวกเลย ลงปุ๊บถึงเลยนะครับ แล้วก็ส่วนความคุ้มค่าเนี่ยผมว่า ถือว่าแพงไหม ถ้าเป็นสถานที่ในเมืองอย่างนั้นก็ค่อนข้างที่จะราคามีราคานิดๆครับ ต่อกาแฟ1แก้วตกแก้วละ150 130ส่วนอาหารเท่าไหร่นะครัวซองชิ้นละ120ผมว่ามันก็เป็นราคาในเมืองนะ ถือว่าแพงไหมก็แพงนิดๆอ่ะแล้วก็อันที่3การบริการใช่ไหมการบริการนี่โชคดีที่เรามาวันที่คนไม่เยอะนะ ผมว่าบริการนี่ใช้ได้เลยครับ ยังไงก็สรุป เหมาะกับคนที่อยู่แถวย่านนั้นนะครับ ย่านปุณณวิถี เส้นรถไฟฟ้าเนี่ยมาโคตรง่ายครับสำหรับผู้ที่ อยากจะมาจริงๆ แล้วอยู่ไกล ผมว่าก็ ลองจอดรถพารากอน แล้วก็ต่อไฟฟ้ามาก็ดีนะ มันก็ถือว่าเป็นการที่ไม่ต้องเอารถมาติดย่านสุขุมวิทครับ ก็แนะนำครับสำหรับร้านนี้ครับ กูว่าดีครับ
ก็วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับทริปคาเฟ่ที่ Arch ที่ปุณณวิถีครั้งหน้ามารอกันว่าจะไปที่ไหนต่อ อย่าพลาดนะคะ รับรองว่าเด็ดแน่ อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือว่ากดกริ่งติ๊งๆไว้เวลาคลิปใหม่มาจะได้รู้กันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมมาสนะคะ กูว่าดี มาติดตามกันด้วยค่ะ ถ้าไม่ใช่ใน IG Story อ่ะก็คือแบบใน IG Story กับเพื่อนเนี้ยคือไม่เขินอยู่แล้วอะเพราะรู้ยังไงก็คือแบบคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มมีกล้องใหม่อะเริ่มแบบว่าโหมดจะจริงจังอะคือเขินขึ้นมาทันทีเลยอะ
อืมอ่าฮะอ่าฮะ เออ เออมันอาจจะดูว่าเป็นแบบเป็นรายการอะไรจริงๆไม่ได้อยากให้ดูเป็นรายการเลยอะ
มานั่งคุย
<laughs> อยากให้เป็นแบบว่า ตอนที่เราเดินไหวเราก็เดินคิดแค่นั้นว่าตอนที่เราเที่ยวไหวเราก็เที่ยวแล้วมันจะมีวันหนึ่งคนเราเดินไม่ได้ตลอดชีวิต
ใช่
มันจะมีอีก10 ปี20 ปีที่เราจะต้องนอนแบบ นอนนอนนั่งนั่งแล้วอะถึงวันนั้นเราอาจจะ กดขึ้นมาดูตัวเราเองว่าเฮ้ยเราเคยทำอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้ผิดนี่หว่า เฮ้ยมันดู cinema ดีนะ
อืม เออ คนต้นตีนเนาะ